โอเค สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ การใช้ แอปจดบันทึก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกในคอมพิวเตอร์ บันทึกในแท็บเล็ต หรือว่าบันทึกในโทรศัพท์ นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะมีแอปที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอปที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ต่อการทำงานในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆ หรือน้องๆนักเรียนนะครับ ให้ลองนำไปพิจารณาใช้กันดูนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันผมมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยผมมีเครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Windows นะครับ Windows 10 อันที่ 2 ผมใช้เป็นโทรศัพท์มือถือของ Android นะครับ เป็น Samsung Galaxy Note นะครับ และอุปกรณ์ที่ 3 ก็คือเป็นแท็บเล็ตนะครับ เป็นของ Apple นะครับ ก็คือ iPad นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการก็คือ iPad OS นะครับ ตัวนี้เป็น iPad OS 14 นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ย OS ไม่เหมือนกันเลย ไม่ใช่ค่ายเดียวกันเลยนะครับ เป็นของ Microsoft เป็นของ Google และก็เป็นของ Apple นะครับ ดังนั้นผมต้องหาแอปอะไรก็ได้ที่สามารถทำงานได้ทุกอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอไล่ไปทีละอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แรกของผมก็คือโทรศัพท์มือถือที่อยู่คู่กับตัวผมตลอดนะครับ มือถือของผมเป็น Android นะครับ เป็น Samsung Galaxy Note นะครับ ซึ่ง ใน Galaxy Note เนี่ยก็จะมีเป็น แอปจดบันทึกอยู่แล้วนะครับ แอปนั้นก็มีชื่อว่า Samsung Note นะครับ แอปนั้นมีชื่อว่า Samsung Note นะครับ ซึ่ง Samsung Note เนี่ยก็จะใช้ได้เฉพาะในมือถือของ Samsung เท่านั้น ไม่สามารถเปิดในคอมพิวเตอร์ที่เป็นฝั่ง Windows ได้ ไม่สามารถเปิดใน iPad ได้นะครับ ดังนั้นโปรแกรมนี้ผมตัดทิ้งไปละ ผมก็ต้องหาโปรแกรมอื่นมาแทน device อันที่2นะครับของผมก็คือเป็น iPad นะครับ iPad เนี่ย ในยูทูบเบอร์นะครับเขาก็จะพูดกันบอกว่าแอป GoodNote โอ้โห เป็นแอปที่ดีมาก สามารถทำงานได้หลากหลายอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งพอผมลองมาใช้แล้วเนี่ย มันก็ ไม่เหมาะสำหรับผมนะครับ แล้วมันทำงานไม่ดีพอสำหรับในอุปกรณ์อื่นๆ ที่ไม่ใช่ใน iPad นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ทีนี้มันก็จะมาจบที่แอป ที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือแอป OneNote นะครับ เป็นแอปของ Microsoft นะครับ ผมลองใช้แล้วมัน work มากนะครับ เราสามารถใช้ได้ทุกอุปกรณ์ เริ่มตั้งแต่ในคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ผมก็ลง เป็นแอปพลิเคชันเป็น OneNote เข้าไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ ใช้ผ่านแอปที่ติดตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติจะโหลดแอปมาเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Microsoft Store ได้เลยนะครับ พอโหลดมาแล้วเปิด แอปขึ้นมานะครับ เราก็ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินก็ใช้บัญชี Office 365 ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นบัญชี อะไรอ่ะ บัญชีที่เป็น @Outlook ก็ได้นะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน Desktop เนี่ย มันก็จะมี ส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้นะครับ ส่วนแรกเลยก็จะเป็นส่วนของ menu bar นะครับ menu bar มีอะไรบ้าง ก็มีหน้า Home เห็นไหมครับ หน้า Home Home ก็จะมี Undo มี Redo มีปรับฟอนต์ ปรับขนาด ปรับอะไรคล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Word ที่เราคุ้นตานะครับ อันที่ 2 เป็นแท็บ Insert เป็นเมนู Insert นะครับ ก็จะมีสามารถใส่ตารางใส่ ไฟล์ต่างๆได้ นะครับ ใส่รูปภาพใส่อุปกรณ์พวกนี้ครับได้เยอะมากนะครับ อันที่ 3 เป็น Draw ก็คือถ้าเรามีปากกาเนี่ย ซึ่งคอมพิวเตอร์ PC เดี๋ยวนี้ หน้าจอสามารถสัมผัสได้นะครับ แล้วก็มีปากกาเขียนได้นะครับ เราก็เลย จะสามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ มาจดโน้ตได้ รวมถึงถ้าเราเป็นครูนะครับ เราก็ใช้ปากกาตรงนี้แหละครับ เขียนไปที่หน้าจอ แล้วก็ ต่อออกโปรเจคเตอร์ให้นักเรียนดูได้เลยนะครับ อันนี้คือความสะดวกของมัน ทีนี้องค์ประกอบหลักๆของ OneNote เนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของ Section เราอาจจะตั้ง Section เข้าไว้หลายๆ Section ก็ได้ อย่างเช่นของผมนะครับ ผมจะตั้งไว้ทั้งหมด2 Section ก็คือเป็น Work ก็คือเป็นเกี่ยวกับงาน กับ Quick Note อันนี้คือแบบจดแบบด่วนๆ ถ้ามีอะไรด่วนๆเข้ามาที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ผมก็จะจดใน Quick Note นะครับ ทีนี้พอเราสร้าง Section แล้วนะครับ เราสามารถสร้างหน้า ในแต่ละ Section ได้ อย่างเช่น Section Work ของผมก็จะมีติดตามงาน อันนี้ผมใช้ติดตามนักเรียนนะครับ มีประชุมกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ มีโน้ตเกี่ยวกับไอเดียว่าผมนึกอะไรออกนะตอนนั้นผมอยากทำอะไรผมก็จะมาจดเข้าไว้ อันนี้ก็เป็นประชุมของกลุ่มโรงเรียน ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูใน iPad ดูบ้าง นะครับ ทีนี้ใน iPad นะครับ ผมก็โหลดแอป OneNote มานะครับ จะเห็นไหมครับ เป็นสีม่วงๆนะครับ กดเข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่า หน้าตาเหมือนกับในเวอร์ชันเดสก์ท็อปเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ เป็น section นะครับ พอใน section เสร็จปั๊บก็จะมี เพจนะครับ เราก็ สามารถเลือกแต่ละเพจแต่ละ แต่ละเพจได้ ส่วนเมนูด้านบนก็เหมือนกับในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์เลยครับ ก็จะมีหน้า Home ก็สมมุติเราไม่ได้มีปากกาจดเราพิมพ์เอานะครับ เราก็สามารถปรับฟอนต์ปรับสีปรับขนาดได้ หรือเมนู Insert เราก็สามารถแทรกได้เหมือนในคอมเลยครับ แทรกตาราง แทรกรูปภาพ แทรก ไฟล์ต่างๆ รวมถึงมีเมนู Draw ด้วยก็คือเป็นปากกานะครับ เราสามารถใช้ปากกาขีดเขียนวาดจดได้หมดเลย นะครับ อันนี้ใน iPad นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมลองจดนะครับ ทีนี้เรามาดูในมือถือบ้าง นะครับ ในมือถือผมก็โหลดแอป OneNote มานะครับเนี่ยเห็นไหมครับแอป OneNote พอกดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเหมือนกับในคอมพิวเตอร์เหมือนกับในแท็บเล็ตเลยนะครับเห็นไหมครับก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กพอกดเข้ามาปั๊บอันนี้เป็นส่วนของ section ใช่ไหมครับมี Work มี Quick Note ทีนี้ใน Work ผมก็จะมีงานต่างๆ เช่นไอเดียเห็นไหมครับทุกอย่างจะ sync ถึงกันหมดเลย เราหยิบอุปกรณ์ตัวไหนขึ้นมา เราก็สามารถดูบันทึกของเราได้นะครับ อันนี้เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งของแอป OneNote นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับดาวน์โหลดแอปไว้ให้ข้างล่างในแต่ละอุปกรณ์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ